สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคามาชี้เป้ากันอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ถือว่าเป็น รุ่นที่ยังให้ มีผู้คนให้ความนิยมกันอยู่เยอะนะครับแล้วก็อะไหล่ต่างๆเนี่ยหาได้ไม่ยากเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับใครที่เล่นรถเล็กเคคานะครับคันนี้รายละเอียดนี่เป็น Daihatsu Hijet S100V นะครับนะเป็นป้ายดำด้วยที่สำคัญนะครับประเภทป้ายดำนี่ถ้าเป็นรถนำเข้าจดใหม่นี่ราคานี่ล้านกว่าเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะบางคนที่ถ้าไม่ได้เป็นสายนี้โดยตรงก็อาจจะมองว่าแพงครับอันนี้ก็เข้าใจครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็เอาไว้ให้คนที่เขา มีงบประมาณครับรับได้แล้วกันนะครับนะอันนี้ก็ ถือว่าดูเพื่อความรู้แล้วกันนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมรถตู้เล็กๆแบบนี้ทำไมถึงแพงพอๆกับรถ มือสองเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็รายละเอียดนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับเกียร์ออโต้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง หลังเรื่องขานี่ก็เกียร์ออโต้ก็ขับง่ายคล่องตัวนะครับเอกสารพร้อมโอนครับดูรถได้แถว เดอะมอลล์บางแคนะครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 265,000 บาทนะครับเจ้า S100V นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมอยากได้นะตอนนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะถูกใจนะช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งลิ้งก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยสามารถติดต่อพูดคุยกันได้โดยตรงเลยถูกใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยไปลองขับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับถ้าลิ้งค์เข้าไม่ได้แสดงว่าเจ้าของรถขายไปแล้วนะครับก็ให้ดูคันใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าทางช่องจะไม่ได้ลบ คลิปทิ้งนะครับเพราะว่ารถมีค่อนข้างจะหลายคันบางครั้งนี่เราไม่รู้ว่าคันไหนขายได้ตอนไหนนะครับก็เลยไม่ได้ใส่เบอร์ไว้ในคลิปนะครับก็ทำความเข้าใจกับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ